กดแล้วใช่ไหม
อืมกดละ ให้น้องถ่ายดีกว่ามาเดี๋ยวซีเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
แชมป์จับตรงนี้เลยแชมป์ยืนจับตรงนี้ ไม่เป็นไรซีดก็เอาแบบซีดซีดนี่แหละเนี่ยแค่นี้แหละจบแล้ว
<chuckles>
ออกแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
อืมไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ถ้ามาไวมันก็แบบไม่นี่ไงพี่
อืม
โอ้พี่จูตรงนี้ปวดเหรอแมว
อืม
ตรงนี้ปวดเหรอ
ไม่ปวดมากหรอกก็ทิ่มเข้าไปในเนื้อมันก็เจ็บ
ไม่มันมีเล็บ ต้องเอาออก ต้องเอาออก มีเล็บ
โอ้
เนี่ยนิดนึงมันก็แบบซีดแล้วเนาะ
<chuckles>
เอาจริงๆนะพูดถึงอะถ้าแบบมันมาโดนตรงที่ปวดอะ
เออ เออ
ถ้ามันตรงที่ปวดอะ
อืม
เฮ้ย ยันโคนเลยเหรอเนี่ย ถ้ามันตรงที่ปวดอะนิดนึงมันก็ซีดแล้ว
อืม
เนี่ย เป็นตรงที่
โอ้
เบาละ
อืมอืม
แค่แบบคือพูดง่ายๆนะถ้าโดนตรงที่ปวดน่ะ
อืม
นิดนึงมันก็ไอ้นี่แล้ว
กดกดเจ็บเจ็บ
<laughs> เฮ้ย โอเค โบเลยอ่ะ
อืม
ขนาดแบบไม่ไอ้นี่นะแต่ดีที่ว่ามันไม่มีหนังพี่
อืม อืม
ตัดเล็บออกแล้วก็แล้วถ้ามาไวมันจะไม่มีหนังขึ้นมา
อืม
พอไม่มีหนังขึ้นมามันก็แบบว่าไม่ซีดมาก โอเคแล้วเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จะไม่เจ็บแล้ว
โอเค